คนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่สงครามใหญ่จะไปที่คลังอาวุธเลือกอาวุธให้กับตัวเองแต่ชายหัวโล้นคนนี้กลับไปที่ร้านของเล่นซื้อของอย่างบ้าคลั่งตอนที่แจ็คยังเป็นแฮกเกอร์ก็ยังมีความสงสัยคัลลัมเก็บของได้พอสมควรแล้วจึงหยิบของเล่นออกมาวางอย่างใจเย็นบนธนสายหลักทันใดนั้น แม้จะรู้ว่าต้องช่วยตัวประกันก็คือซานตาคลอสในตำนานแต่แจ็คกลับตกตะลึงกับภาพตรงหน้า คือหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยขั้วโลกเหนือคัลลัมคุ้นเคยกับเรื่องนี้แล้วดังนั้นเขาจึงดันแจ็คเข้าไปในรถสปอร์ตแล้วขับรถไปอย่างรวดเร็วตามทิศทางที่คนลักพาตัวไปไม่คาดคิดว่าเมื่อทั้งสองมาถึงที่เกิดเหตุคนลักพาตัวจับซานตาคลอสไว้ตรงหน้าแต่ทันใดนั้นชายร่างใหญ่ใส่แว่นดำก็ล้อมพวกเขาไว้เห็นคัลลัมไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรต้องการเผชิญหน้าพวกเขาชักอาวุธออกมาเตรียมจะจัดการเขาไม่คาดคิดว่าในทันที หลังจากนั้นคัลลัมก็เหยียบเท้าสองครั้งไม่คาดคิดว่าร่างกายที่เพิ่งหดตัวจะขยายใหญ่ขึ้นในพริบตาเตะเข้าที่เป้าของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็หดตัวทันที เพียงไม่กี่รอบบรรดายามที่เมื่อกี้ยังอวดดีกลับถูกคัลลัมทำให้พ่ายแพ้จริงๆแล้วมันทำให้คนไม่อยากเชื่อเลย ไม่คาดคิดว่าลูกน้องของซานตาคลอสจะเก่งกาจขนาดนี้แฟนคลับก็รีบอยากจะไปทันทีจ้างคนตัดต่อเพื่อบรรเทาความกดดันจากงานข้อมูลการจ้างงานฟรีเช่าบ้านรถมือสองขึ้นห้าสิบแปดสะดวกมากใครจะคิดว่าตอนที่ทั้งสองคนหาชื่อของคนร้ายเสื้อแดงยังคงสับสนอยู่กลับต้องตกใจเมื่อรู้ว่ามีคนอื่นอีกลักพาตัวซานตาคลอสเขาเป็นเพียงคนกลางที่ซื้อขายข่าวสารแค่เริ่มเห็นแบบนั้นก็จับคอเขาสอบถามว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องบนใครจะคิดว่าตอนนี้อีกฝ่ายกลับตกใจฉันไม่สามารถบอกชื่อเธอได้เธออาจจะได้ยิน สุดท้ายแล้วเป็นเทพเจ้าองค์ไหนที่มีอำนาจขนาดนี้แคลมจึงบอกอีกฝ่ายให้เขียนชื่อบนชายหาดไม่คิดว่าเขาจะเขียนชื่อเสร็จแล้วแจ็คกลับอ่านออกมาโดยไม่รู้ตัว เกรเลอไม่โง่จริงๆเกรเลอไม่ เกรเลอ ในพริบตาฟ้าผ่าก็ดังสนั่นบนท้องฟ้า ชายเสื้อแดงหลังจากที่เกรงตัว กลับเหมือนถูกสิงร่าง แคลมดริฟ นักรบขั้วโลกเหนือที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ในขณะนี้แคลมเพิ่งเข้าใจที่แท้คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดคือเกรเลถูกเรียกว่าแม่มดซานตาคลอสต่างจากซานตาคลอสที่ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมเกรเลในสายตาไม่สามารถมีเม็ดทรายแม้แต่เม็ดเดียวเธอมักต้องการลงโทษเด็กที่ไม่ดีทั่วโลกเพราะตั้งแต่ต้นจนจบเธอคิดว่าแค่แบบนี้โลกถึงจะดีขึ้นทุกคนที่ฉันคิดว่าตรงตามมาตรฐาน พรุ่งนี้จะต้องได้รับการลงโทษ พอพูดจบ ผิวน้ำทะเลส่งเสียงระฆังแปลกประหลาด ทุกคนหันไปมองตกใจพบว่าเป็นรถไอศกรีมที่มาจากก้นทะเลในขณะที่กลุ่มของแคลมยังคงงงงวยไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นประตูเหล็กบนรถก็เปิดออกอย่างกระทันหันจากนั้นมีคนหิมะสูงใหญ่สามคนพุ่งออกมาจากท้ายรถในพริบตาโอ้โหใครจะคิดว่ากลุ่มของแจ็คยังไม่ทันได้ตอบสนองคนหิมะคนนั้นได้หยิบหิมะก้อนหนึ่งจากตัวเขาแล้วขว้างไปทางพวกเขา ในขณะที่สถานการณ์วิกฤตแจ็ครีบผลักผู้ชายออกไปแต่บอดี้การ์ดที่ยืนอยู่ข้างหลังโชคร้ายโดนเข้าทันทีที่ถูกแช่แข็งกลายเป็นรูปปั้นหินสามคนกลัวจนต้องวิ่งหนีแต่คนหิมะคนหนึ่งกลับตกลงมาจากฟ้าอย่างกระทันหันถือมีดเริ่มฟันอย่างบ้าคลั่ง แจ็ครู้ว่าตนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม จึงต้องพึ่งพาความคล่องตัวในการหลบหลีกไปทั่ว ทางนั้นแคลมกำลังต่อสู้กับคนหิมะ เขาใช้โอกาสนี้ยกม้านั่งขึ้น จากนั้นก็ทุบคู่ต่อสู้จนแตกเป็นสองส่วน แต่เขายังไม่ทันได้ดีใจ คนหิมะนั้นกลับลุกขึ้นมาอีกครั้ง กลับมารวมตัวกันเหมือนเดิม ครั้งนี้จบแล้วแน่ เห็นว่าการโจมตีทางกายภาพไม่มีผลกับคนหิมะ แจ็คสามารถทำให้คู่ต่อสู้ทำอาวุธตกได้ จู่ๆเขาก็กระโดดขึ้นไปจับหัวคู่ต่อสู้ กดลงบนเตาย่างอย่างแรง คนหิมะที่ถูกย่างร้องเสียงซีซาดเกือบจะต้องตายแล้ว ใครจะคิดว่าเขาจะหันกลับมา ยกมือขึ้นแล้วผลักแจ็คออกไป ทางนั้นคัลลัมก็ไม่ดีไปกว่านี้ แม้ว่าเขาจะสามารถควบคุมร่างกายได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้เปรียบในตำแหน่ง แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถสู้กับคนหิมะที่มีผิวหนาได้ คนหิมะบีบคอเขาเพื่อจะฆ่าเขาในที่นั้น ใครจะคิดว่าในช่วงเวลานี้คัลลัมดิ้นรนอย่างสุดชีวิตทันใดนั้น ดึงจมูกของคนหิมะออก ใครจะคิดว่าหลังจากนั้นคู่ต่อสู้จะกลายเป็นน้ำหิมะที่แท้แครอทคือจุดอ่อนที่แท้จริงของคนหิมะ หลังจากที่ค้นพบข้อมูลนี้ เขาก็รีบไปช่วยแจ็คที่ถูกแช่แข็งอยู่ ถูกคนหิมะแช่แข็งในช่วงเวลาวิกฤต แค่ดึงแครอทออกก็พอ อันตรายจากคนหิมะถูกกำจัดออกไปอย่างสำเร็จ ภารกิจถัดไปของพวกเขาคือการหารีล่า ช่วยคุณลุงโนเล่ที่ยังไม่ทราบที่อยู่